ลงมาแล้วครับ วีระคาร์เซอร์วิส แคปติว่า เชฟโรเลตแคปติว่าเกียร์ออโต้ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่ค่อยอยากจะวิ่งนะครับ วิ่งไม่มีกำลัง วิ่งไปสักพักก็จะหยุดวิ่งนะครับ ต้องดับเครื่องสตาร์ทใหม่แล้วจะวิ่งได้ต่อ นี่รหัสเกียร์ 6T40 นะครับ 6T40 นะครับ สุดแล้วยังเกียร์ จัดการนะครับวีระคาร์เซอร์วิส เชฟโรเลตแคปติว่านะครับ เกียร์ 6T40 นะครับออโต้อาการเกียร์ไม่มีกำลัง นะครับ วิ่งไปสักพักก็จะหยุดวิ่งนะครับต้องดับเครื่องสตาร์ทใหม่นะครับ ถึงวิ่งได้นะครับสตาร์ทใหม่ก็วิ่งได้ไม่ไกลนะออกติดไฟแดงนี่ก็ออกตัวไม่ได้แล้วนะไม่มีกำลัง วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ ยกไปเลยยกไปถาด มีถาดว่างไหม ถาดเล็กเหรอไปยกไป
เดินไปทางไหนทางผมไปนี่ติดแล้ว
พี่ออนนี่ขึ้นดิ ที่มือซ้ายพี่
ผมไม่รู้จะมาลมเสียอะไร
ได้นะมีหลาย ไหลแล้วไม่ว่า
น้ำมันเหรอน้ำมันเกียร์